ยังเด็กเกินไป นมลูกกินนมกินนม
เป็นอะไรมึง
ค่อยๆป้อนทีละตัวอ่ะหัดกันหัดกัน เป็นไง
ค่อยยังชั่วมันบอก
อีกลูกอีก
อุทิศบอกกินไม่เป็นแล้วทำไมมันตักน้ำให้กิน
ไม่รู้มันกินได้ไงไม่รู้
เออ
มันจะกินเป็นนะเด็กมันเหมือนก็มันเหมือนกับเด็กน้อยเลย
ใช่ไงแต่ว่าตักน้ำใส่ทะใส่นี่ไว้ให้มัน
เคยแล้วทีเนี้ยเขากินมันจะได้เคยไง งั้นมันไม่
ไม่ทุกทีอะอุทิศมันจะมีมันมีขวดไม้มันเหมือนเด็กไงเหมือนนมเด็กอะ แล้วมันก็ดูดไง ตอนนี้ขวดมันไม่เห็นนั่นไปไหนนะ มันหิวนะ มันต้องกินเก่งกันแน่เลย
โอ้ทับหาง <laughs> หางหมาโอ้ไม่น่าล่ะ
ถึงร้องใช่ไหม
ไม่น่าร้องทับหางมัน กินนะ เออ กินนมลูกกินนม
อ่ะเฮาเฮาเฮา
เริ่มเห่าละ เอ้าไม่หิวเราบอกกินน้อยจังเอาให้มันเดินเล่นดีกว่า สวัสดีครับนี่ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ <laughs> สองพนอยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ รอเพิ่นตั้งชื่อให้อยู่ เอ๊ะ
หาขวดนมมันไม่เจอ
ทักทายกันหน่อยลูกทักทายกันหน่อย แน่
หยอก
มีครูกันนี่เริ่มหยอกกันแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาไปแช่ตู้เย็น
เดี๋ยวจะล้างแล้วจะล้างเก็บไว้
ล้างก็ใส่แก้วนี้ก็ได้
โอ้ฉี่แตก
พี่ติ่ง พี่ติ่งเดี๋ยวพี่ติ่งใส่ไว้นี่กันอะไรอะไร อะไรอะไร นี่ ไม่ใช่มันอยากอยู่กับคนหรือ